สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า วิศวกรแหวกแนว ตอนที่หกค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นิกรนั่งประจำที่คนขับ ในท่าทางทะมัดทะแมง เจ้าแห้วกับเจ้าคุณปัจจนึกและเสียงหวน ยืนอยู่ข้างๆรถ ตั้งใจให้ดีโว้ยก่อน ท่านเจ้าคุณพูดให้กำลังใจลูกเขยของท่าน ความพยายามย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จผล ไม่มีอะไรที่จะพ้นความพยายามของมนุษย์ไปได้ นิกรเม้มปากแน่น ถ้าคราวนี้ไม่สำเร็จ ผมเห็นจะเลิกแน่ ยอมอดหลับอดนอนมาหลายวันแล้วครับ เสียค่าซ่อมรถไปก็ตั้งเยอะ อาเสียพูดเสริมขึ้น เอาเว้ย ขับมันตรงไปที่ประตูใหญ่หน้าบ้าน เอาเลย นิกรประนมมือไหว้ระหว่างหน้าอก ขอพร วอนไหว้เทวดาอารักษ์อีก และแล้วเขาก็เอื้อมมือปลดคันบังคับลานรถยนต์ของเขา มีเสียงดังแกรกแบบเดียวกับรถไขลานของเด็กๆ เอ็ม ยีสมัยก่อนพุทธกาลค่อยๆคลานออกจากที่อย่างแช่มช้า ไม่ต้องสงสัยว่า นิกรจะตื่นเต้นดีใจสักเพียงใด เขาหารู้ไม่ว่าที่รถของเขาแล่นไปได้เช่นนี้ ก็เพราะด็อกเตอร์ดิเรกได้ช่วยปรับปรุงให้ นายแพทย์หนุ่มได้สละเวลาเมื่อตอนสายเพียงสองชั่วโมง ช่วยแก้ไขให้ ด้วยมันสมองอันเลอเลิศผิดมนุษย์ของเขา โอ้ยสำเร็จแล้วโว้ย นิกรตะโกนลั่นบ้าน ชัยโย สำเร็จแล้ว <laughs> และนิกรก็บังคับ เอ็ม ยี ของเขาให้แล่นเร็วขึ้นอีก ขับมันลงไปในสนาม ร้องเอะอะเอตโรด้วยความปีติยินดี คุณหญิงวาดกับสี่นาง ต่างโผล่หน้าต่างชั้นบน มองลงมาข้างล่าง เมื่อแลเห็น เอ็ม ยี โกโรโกโสแล่นไปได้ ทุกคนก็พลอยตื่นเต้นดีใจไปตามกัน กับความสามารถของนิกร คุณหญิงวาดถึงกับกระโดดโลดเต้น ก่อนโว้ย เหลียวยกล้อให้อาดูหน่อยสิ เออแน่ สำคัญจริงว่ะ ไม่นึกเลยว่า แกจะสร้างรถไขลานสำเร็จ นิกรโบกมือให้สีนางและคุณหญิงวาด เขาบังคับรถเลี้ยวไปมาภายในสนามหน้าตึก บางทีก็เลี้ยวยกล้อวงแคบ รถเอ็มยีสมัยหินวิ่งโครมครามไปตามเรื่อง สักครู่ก็มีเสียงดังโครม เอ็มยีหยุดชะงักเพราะลานขาดหมดทั้งสามลาน แรงเหวี่ยงของลานที่ขาดออกจากกันทำให้รถยกหน้าหกหลัง มองดูราวกับม้าพยศ นิกรร้องเอะอะลั่น เขาถูกรถเหวี่ยงกระเด็นหวือ หลุดออกไปจากรถ และพุ่งเข้าไปในกอพุทธรักษา ท่ามกลางเสียงหัวเราะของสี่นางและคุณหญิงวาด เอ็มยีแห่งอู่เชียงกงเต้นแทบอยู่สักครู่ก็หยุดนิ่งเฉย นิกรพยายามลุกขึ้นด้วยความลำบากยากเย็น พอเดินออกมาจากพุ่มพุทธรักษา เจ้าคุณปัจจนึกกับอาเซียกิมหงวนและเจ้าแห้ว ก็พากันเข้ามาหาอย่างขบขัน เป็นยังไงบ้างวะไอ้กร เสียงหวนถามพลางหัวเราะพลาง นิกรทำตาปริบๆแย่มันนะเซ่ นึกว่าขาหักซะแล้ว สงสัยว่าไอ้รถคันนี้ ชาติก่อนคงเป็นม้าหรือวัวกระทิงแน่ๆ เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่าลองอีกทีเถอะวะก่อน นายจอมทะเลนสั่นศีรษะ ไม่ละครับ เลิกกันที แล้วเขาก็หันมาทางเจ้าแห้ว แห้วเว้ย เอ็งไปตามพวกคนใช้มาสักสามคนเถอะวะ ช่วยกันเข็นไอ้รถเฮงซวยคันเนี้ยเอาไปทิ้งสระน้ำหลังบ้านที หรือใครอยากจะดัดแปลงเป็นเรือดำน้ำเล่นก็ตามใจข้ายกให้ ทันใดนั้นเองดร.ดิเรกกับพลพัชราภรณ์ก็พากันเดินลงมาจากหน้าตึก และตรงเข้ามาหานิกรอย่างขบขัน ไม่สำเร็จหรือ นายแพทย์หนุ่มพูดเสียงหัวเราะ นิกรพยักหน้า เลิกกันทีไม่เอาแล้ว ขี่โครงยอกไปแถบหนึ่ง ทีแรกมันก็แล่นไปดีๆหรอก แต่แล้วมันก็พยศ หกหน้าหกหลังเหมือนม้า ดร.ดิเรกเดินไปทางหน้ารถแล้วเปิดฝากระโปรงหน้าหม้อขึ้น พอแลเห็นลานขาดเขาก็หัวเราะงอหาย จัดแจงปิดหน้าหม้อไว้ตามเดิม เดินเข้ามาหาคณะพรรคของเขาแล้วกล่าวกับพลอย่างขบขัน ลานขาด ไอ้กรมันเอาเหล็กเร็วๆมาทำลาน พลหัวเราะฮือฮือเฮ้อ แกคิดว่าแกพอจะทำรถระบบไขลานได้ไหมหมอ นายแพทย์หนุ่มอมยิ้ม ก็ไม่เห็นยากอะไร ไม่มีอะไรที่กันทำไม่ได้ แต่ว่า บอกตามตรงว่า รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือรถยนต์ไขลานแบบนี้ มีคุณภาพสู้รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ไม่ได้หรอก อย่างรถไฟฟ้าของกัน ถ้าวิ่งไปหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ก็จะหมด ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ น่าเสียดายที่ทางบริษัทน้ำมันไม่ส่งคนมาติดต่ออีก กันคิดว่า ค่าลิขสิทธิ์สักล้านบาทก็ควรจะขาย เพราะรถแบบของกันหรือแบบของไอ้กร เป็นรถที่ทำเล่นสนุกสนุกเท่านั้น ใช้ประโยชน์จริงจังไม่ได้ แต่ชื่อเสียงอันโด่งดังของกันทำให้พวกฝรั่งเจ้าของน้ำมันตาแหกกันไปเอง ความจริงสู้รถใช้เครื่องยนต์ไม่ได้เด็ดขาด เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น ถ้ารู้อย่างเงี้ยแสนดอลลาร์ก็ควรจะขายเขา ดร.ดิเรกว่า ได้คิดก็สายเสียแล้วล่ะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ บางที ผมจะขอยืมเงินไอ้เสียสักสองสามล้านสร้างโรงงานทำรถยนต์ใช้แรงงานไฟฟ้าขึ้น ผมจะสร้างคันเล็กแบบรถยนต์เมสเซอร์ชมิดของเยอรมัน ขายราคาถูกๆเพื่อให้คนชั้นกลางได้มีรถยนต์ใช้ ขนาดคันละ สี่พันห้าร้อย บาทพอสร้างขายได้ ผมจะช่วยให้ร้านอัดแบตเตอรี่มีรายได้ดีขึ้น พลเห็นพ้องด้วย ก็ดีเหมือนกันหมอ คนไทยเราที่มีฐานะชั้นกลางหรือเป็นข้าราชการขนาดชั้นโท ส่วนมากยังไม่มีรถยนต์ขี่ ถ้าแกสร้างโรงงานรถยนต์รถไฟฟ้าราคาถูกขึ้น ก็คงจะจำหน่ายขายดีมาก แต่คนมีเงินเขาคงไม่นิยมแน่ ช่างเขาปะไรล่ะ กันไม่เคยทำอะไรเพื่อคนมีเงินเลยเพราะเขาร่ำรวยอยู่แล้ว กันทำอะไรจะต้องนึกถึงคนจนอยู่เสมอ ในไม่ช้านี้ คนจนทั้งประเทศจะต้องเป็นหนี้บุญคุณกัน ในเมื่อกันสร้างเมียเทียมและผัวเทียมได้สำเร็จ รับรองว่า อย่างช้าอีกสองเดือนสำเร็จแน่ ผู้หญิงไม่จำเป็นจะต้องมีผัว และผู้ชายก็ไม่จำเป็นต้องมีเมีย เพียงแต่ซื้อผัวเทียมหรือเมียเทียมไปจากกัน ตุ๊กตายางของกันก็จะทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ต้องคอยเอาอกเอาใจกัน ทันใดนั้นเอง คณะพรรคสี่สหายและท่านเจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้ว ก็แลเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง พาตัวเดินเข้ามาในบ้านพัชราภรณ์ในท่าทางหงอยเหงา เขาเป็นชายหนุ่มในวัยเบญจเพส รูปร่างค่อนข้างสูง สวมกางเกงทรงจิ้งเหลนหรือทรงทรมาน ขากางเกงทั้งสองข้างคับและฟิต เขาสวมเสื้อเชิ้ตฮาวายลวดลายสีต่างๆแบบทันสมัย ลักษณะท่าทางของชายหนุ่มผู้นี้บอกให้รู้ว่า ถ้าไม่ใช่นักเลงอันธพาลก็อาชญากร เขาไว้ผมยาวเกือบเหมือนผมผู้หญิง มีหนำซ้ำดัดผมเสียด้วย อย่างไรก็ดี เขาพยายามสำรวมกิริยามารยาทให้นอบน้อมที่สุด เพื่อให้เกียรติแก่เจ้าของบ้าน พลบุ้ยใบ้บอกให้เจ้าแห้วเข้าไปถามความประสงค์ของชายหนุ่มผู้นี้ เจ้าแห้วจึงปราดเข้าไปหา ต้องการพบใครขอรับคุณจิ้งเหลน เจ้าหนุ่มผู้นั้นสะดุ้งโหยง
ฮ่าผมไม่ได้ชื่อจิงเหลนหรอกครับ ผมชื่อช่วง เป็นนักเลงใหญ่หรือผู้กว้างขวางที่วงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมครับ ผมอยากจะพบคุณหมอดิเรก ท่านอยู่บ้านนี้ไม่ใช่เหรอครับ
เจ้าแห้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ประทานโทษ คุณดัดผมที่ร้านไหนขอรับ ผู้กว้างขวางยิ้มอายอาย
แถวหัวลำโพงครับ แต่ร้านอะไรผมลืมไปแล้ว และการเอ่ยชื่อร้านนั้นก็เป็นการโฆษณาให้เขาโดยที่ผมไม่ได้อะไรเลย
เจ้าแห้วหัวเราะเบาๆ <laughs> ผมคุณสวยมาก แต่ว่าเสียอย่างเดียว มีอะไรเม็ดขาวๆปรึดไปหมด สงสัยว่าจะเป็นไข่เหา
ครับ ใช่ครับ ผมติดมาจากเมียของผม เมียผมเขาเลี้ยงเหาเป็นงานอดิเรกครับ ผมเองก็ได้พยายามป้องกันทุกวิถีทาง เวลานอนเอาผ้าขาวม้าโพกหัว ก็ยังไม่วายติดเหาจากหล่อน มันกระโดดได้ไกลครับ
เจ้าแห้วถอยหลังกรูด คุณต้องการพบคุณหมอดิเรกก็เชิญสิขอรับ นั่น ท่านยืนอยู่นั่น คนที่กำลังอมยิ้มนั่นแหละขอรับ นักเลงใหญ่เดินสายอาดอาดเข้ามาหาคณะพรรคสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึก แล้วในช่วงก็ยกมือไหว้นิกรอย่างนอบน้อม โดยเข้าใจผิด คิดว่านายจอมทะเลนคือด็อกเตอร์ดิเรก
สวัสดีครับคุณหมอ
นิกรรับไหว้ทันที มีธุระอะไรหรือคุณ โปรดบอกผมไม่ต้องเกรงใจ คุณถูกใครทำคุณไสยเสกก้อนเนื้อหรือโต๊ะเก้าอี้เข้าท้อง หรือคุณอยากจะให้ผมลงนะเมตตาทำเสน่ยาแฝด ลงสาริกาลิ้นทอง ณเมตตามหานิยมได้ทั้งนั้น ผมคิดราคาย่อมเยาวที่สุดในฤดูร้อนเช่นนี้ ผมลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องชำระเงินสดนะครับ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง ในช่วงกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้งและทำหน้าเหยเกอย่างบอกไม่ถูก
เอ ถ้าจะชื่อซ้ำกันซะแล้วล่ะครับ
ในช่วงนักเลงใหญ่คราง
คุณหมอดิเรกที่ผมต้องการพบ เป็นหมอรักษาไข้ครับ ไม่ใช่หมอเสน่ห์ยาแฝด
นิกรขมวดคิ้วย่น อ๋อ คุณมาหาหมอยาหรอกหรือครับ นึกว่ามาหาผมซะอีก ผมหมอกรเป็นหมอเสน่ยาแฝด รับฝังรูปฝังรอยทำคุณไสย เสกโต๊ะเก้าอี้เข้าท้องคนทำได้ทั้งนั้น โน่นครับ หมอดิเรกยืนอยู่นั่น คนที่สวมแว่นตานั่นแหละครับ ผู้กว้างขวางถอนหายใจเฮือกใหญ่ ถ้าหากว่าที่นี่ไม่ได้อยู่ในเขตบ้านพัชราภรณ์ เขาก็คงจะกระซวกท้องนิกรด้วยมีดพกคู่มือของเขาซะแล้ว จิ้งเหลนวัยเบญจเพสหันมาทางอาเซียกิมหงวนแล้วเดินเข้าไปหา ยกมือไหว้อาเซียอย่างนอบน้อม
คุณหมอครับ
อาเซียรีบโบกมือห้าม ไม่ใช่ผมคุณจิ้งเหลน หมออยู่นี่ครับ
อ้าว ใส่แว่นตาเหมือนกันทำให้ผมเข้าใจผิดอีก
เขาพูดอย่างหัวเสียแล้วหันมาทางนายแพทย์หนุ่ม เขายกมือไหว้ด็อกเตอร์ดิเรกอย่างพี่นอบพี่เทา
สวัสดีครับคุณหมอ
ด็อกเตอร์ดิเรกรีบรับไหว้ทันที
สวัสดีครับ คุณเป็นใครและมีธุระอะไรไม่ทราบ
ในช่วงยกมือไหว้อีกครั้งหนึ่ง
ผมชื่อช่วงครับ ผมเป็นผู้กว้างขวางชื่อดังอยู่แถววงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคม เอ่อ ภรรยาของผมเป็นโรคเฉพาะสตรี กำลังป่วยหนัก มีอาการน่าวิตกมากครับ นายแพทย์ที่ผมเชิญไปรักษาภรรยาของผม ได้บอกกับผมตามตรงว่า เขาไม่สามารถที่จะรักษาเมียผมได้ แนะนำให้ผมส่งโรงพยาบาล
ดรดิเรกนิ่งฟังด้วยความสนใจ
และยังไงครับ แล้วผมก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะสิครับ แต่ไปโรงพยาบาลไหนเขาก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีเตียงว่าง บางแห่งก็บอกว่า มีแต่ห้องคนไข้พิเศษ ต้องเสียเงินวันละร้อยบาทหรือสองร้อยบาท ที่อยู่สำหรับคนไข้อนาถาอย่างเมียผมอะไม่มี
ดรดิเรกแสดงสีหน้าไม่พอใจทันที
ถ้าอย่างนั้นจะตั้งโรงพยาบาลหาหอกอะไรกัน เหตุผลที่อ้างว่าไม่มีที่ว่างหรือไม่มีเตียงว่างนั้นฟังไม่ขึ้น เพียงแต่เตียงผ้าใบสำหรับคนไข้ก็ใช้ได้ หมอที่ดีต้องไม่ปฏิเสธคนไข้ เรื่องนี้ผมได้ยินได้ฟังบ่อยๆกิจการโรงพยาบาลของประเทศไทย สู้ประเทศอังกฤษไม่ได้เลย แม้แต่โรงพยาบาลในอินเดีย ก็มีบริการดีกว่าโรงพยาบาลของเรามาก ที่อินเดียถ้าหากว่าหมอหรือนางพยาบาลคนใดปฏิเสธกับเจ้าของไข้ว่า ไม่มีที่ว่างหรือไม่มีเตียงว่าง หมอหรือนางพยาบาลคนนั้นจะถูกจำคุกตลอดชีวิต ในฐานไร้ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์
โอ้โห จิ้งเหลนหนุ่มคราง
เมืองเราใช้กฎหมายอย่างนั้นแล้วก็ พวกหมอและนางพยาบาลก็คงจะติดตารางกันเป็นแถว คุณหมอครับ ผมไม่เคยรู้จักคุณหมอมาแต่ก่อนก็จริง แต่ผม ได้ยินกิตติศัพท์ชื่อเสียงของคุณหมอมานานแล้ว ซึ่งเขาพูดกันว่า หมอดิเรกหรือด็อกเตอร์ดิเรก เป็นนายแพทย์ที่มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์เป็นที่สุด รักษาคนจนโดยไม่เรียกร้องเงินทอง มีหนำซ้ำยังแถมเงินให้อีก ผมใคร่จะขอเชิญคุณหมอให้กรุณาไปรักษาภรรยาผมสักหน่อยเถอะครับ นึกว่าช่วยลูกนกลูกกาเอาบุญ
นิกรพูดเสริมขึ้นทันที ภรรยาของคุณ ป่วยเป็นโรคอะไร ในช่วงหันมาทางนิกร
โรคเฉพาะสตรีครับ ท้องบวมไปแถบหนึ่ง นอนซมมาสองเดือนแล้ว
นายจอมทะเลนยิ้มเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่โรคเฉพาะสตรีหรอกคุณ ผมคิดว่า ภรรยาของคุณอาจจะถูกใครปล่อยคุณมาเข้าท้องก็ได้ ผมจะช่วยรักษาให้ดีไหมคุณ ขอค่าคำนับครูเพียงหกสลึงเท่านั้น ในช่วงเค้นหัวเราะ
เฮ้ออย่าเลยครับ ผมต้องการให้คุณหมอดิเรกไปรักษาภรรยาของผมดีกว่า ขืนให้คุณรักษาเมียผม เมียผมอาจจะตายก็ได้
นิกรพยักหน้าเห็นพ้องด้วย <laughs> นั่นนะสิ ผมก็ว่าอย่างนั้น ผู้กว้างขวางในสภาพของจิ้งเหลนยกมือไหว้ด็อกเตอร์ดิเรกอีกครั้งหนึ่ง แล้วกล่าวคำวิงวอนน่าสงสาร
คุณหมอกรุณาช่วยสัตว์ผู้ยากเอาบุญเถอะนะครับ ผมขอพูดกับคุณหมออย่างเปิดอกว่า เงินทองผมไม่มีสมนาคุณคุณหมอเลย แต่ถ้าคุณหมอไม่ชอบใจใครแล้วก็ บอกผมคำเดียวเท่านั้นผมจะจัดการให้ หัวยี่สิบแผลตัวต่างหาก จะใช้ให้ผมเอามีดโกนกรีดหน้าให้เสียโฉม เอาดิ้วตีกระบาลเอาน้ำกรดสาดหน้าหรือยิงทิ้ง ได้ทั้งนั้นแหละครับ มือผมแน่เพียงใด คุณหมอสืบถามดูได้ แถววงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมคนแก่หนวดเฟิ้มยังเรียกผมว่าพี่ช่วง หมาดุดุเห็นเข้ายังกระดิกหาง
นายแพทย์หนุ่มหัวเราะชอบใจ
<laughs> หมายความว่า คุณต้องการให้ผมไปรักษาเมียของคุณด้วยการรักษาโรค ไม่มีการชำระเงินค่ายาค่ารักษาใช่ไหมครับ
ผู้กว้างขวางยิ้มแห้งๆ
ใช่ครับ
ดอกเตอร์ดิเรกพยักหน้ารับทราบแล้วหันมาทางเจ้าแห้ว
เฮ้ย ไปเอากระเป๋ายามาให้ที
เจ้าแห้วอมยิ้ม รับประทานเอาปืนพกสักกระบอกใส่ไปในกระเป๋ายาของคุณหมอด้วยดีไหมขอรับ รับประทานคุณหมอจะไปในถิ่นนักเลงก็ควรจะมีอาวุธติดตัวไปด้วย ในช่วงพูดเสริมขึ้นทันที
ไม่ต้องเอาอะไรไป ถ้าใครทำอะไรคุณหมอผมจะฆ่ามันเอง เพียงแต่มันมองหน้าคุณหมอก็จะถูกผมเตะแล้ว พูดแล้วจะว่าคุยครับ ตำรวจโรงพักพระพลาชัยทั้งโรงพักยังต้องผลัดเปลี่ยนกันเลี้ยงกาแฟผม สารวัตรเห็นผมเข้ายังรีบไหว้ผมเลยครับ
พลหัวเราะกาก
<laughs> แต่คุณไหว้เขาก่อนใช่ไหม ก็อย่างนั้นนะสิครับ ผมไหว้เขาเขาก็ไหว้ผม
นิกรกล่าวขึ้นว่า
คุณถ่ายยาซะบ้างสิครับคุณช่วง รู้สึกว่าเครื่องคราวในตัวคุณไม่ใครจะปกติ
เสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงดังขึ้นทันที เจ้าแห้ววิ่งเหยาะๆขึ้นไปบนตึก สักครู่ก็กลับลงมาพร้อมด้วยกระเป๋าเครื่องยาของด็อกเตอร์ดิเรก หลังจากนั้น นายแพทย์หนุ่มก็พาผู้กว้างขวางเดินไปที่โรงรถ คณะพรรคสี่สหายยืนมองดูจนกระทั่งดิเรกกับจิ้งเหลนหนุ่มนั่งรถจี๊ปไฟฟ้าออกไปจากบ้านพัชราภรณ์ จนกระทั่งรุ่งสว่าง ดอกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ยังไม่กลับมาบ้าน ทุกคนต่างรู้สึกห่วงใยดิเรกอย่างยิ่ง โดยเฉพาะประภาเมียรักของนายแพทย์หนุ่ม ได้ปรารภกับคณะพรรคสี่สหายว่า ดิเรกคงจะได้รับภัยอันตรายหรือได้รับอุบัติเหตุ หลังจากอาหารเช้าผ่านพ้นไปแล้ว คุณหญิงวาดก็ใช้ให้เจ้าแห้วไปวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม เพื่อสืบถามหาตัวในช่วงนักเลงใหญ่ เจ้าแห้วกลับมาบ้านพัชราภรณ์ในเวลา เก้านาฬิกาเศษ รับประทานถูกต้มเสร็จแล้วละขอรับ เจ้าแห้วรายงานให้คณะพรรคสี่สหายกับสี่นางและท่านผู้ใหญ่ทราบ รับประทานผมไปสืบถามหาในช่วงที่วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมไม่มีใครรู้จักเลยขอรับ นักเลงใหญ่ที่นั่นชื่อสวัสดิ์หรือพี่หวัด รับประทาน ผมเคยรู้จักกับเขาที่กวนกัญชาสะพานเหลือง รับประทานพี่หวัดบอกว่าในถิ่นนั้นไม่มีนักเลงคนใดชื่อช่วงเลยขอรับ ประภาอกสั่นขวัญแขวนเต็มไปด้วยความห่วงใยผัวรักของหล่อน แย่ละค่ะคุณพล ดิเรกอาจจะถูกคนต่างชาติใช้ให้ในช่วงมาหลอกลวงพาเอาตัวไปกักขังหรือไปฆ่าเสียก็ได้ เพราะไม่ต้องการให้ดิเรกสร้างรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้บ่อน้ำมันต้องเลิกล้มกิจการไปตามกัน พลว่า ผมกำลังคิดเช่นนี้เหมือนกันคุณพา เรื่องที่ดิเรกหายไปไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะนอนใจ ชีวิตของดิเรกอาจจะเป็นอันตรายในคราวนี้ หรือมิฉะนั้น ดิเรกอาจจะถูกล้างสมองทำให้เป็นบ้าเป็นหลังไปก็ได้ เสียงจอกแจ๊กจอแจดังขึ้นทั่วห้องโถง ทุกคนวิตกเป็นทุกข์ไปตามกัน ประภัยถึงกับร้องไห้โฮ ใครต่อใครหันมามองดูประภัยเป็นตาเดียว คุณหญิงวาดดุประภัยว่า อย่าเพิ่งร้องไห้เลยนะยายภัย ดิเรกยังมีหวังที่จะกลับมาบ้าน ประภัยสะอื้นพลางพูดพลาง <laughs> ก็นั่นน่ะสิคะ ภัยถึงได้ร้องไห้ นิกรยื่นผ้าเช็ดหน้าอุดจมูกเมียรักของเขา ฮึสหน่อยสิภัย นานอย่างงั้น ทุกคนต่างวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องด็อกเตอร์ดิเรก ไม่มีปัญหาอะไรอีก เจ้าหนุ่มจิ้งเหลนที่มาหลอกพาดิเรกไปจากบ้าน คงไม่ได้ชื่อช่วง เขาอาจจะเป็นลูกมือของคนต่างชาติที่มีเจตนาร้ายต่อนายแพทย์หนุ่มของเราแน่นอน เพราะระหว่างนี้ หนังสือพิมพ์ต่างประเทศและวิทยุต่างประเทศหลายแห่ง ต่างกระจายข่าวความพินาศย่อยยับของบ่อน้ำมัน ซึ่งจะเกิดขึ้นเพราะประดิษฐกรรมของดอกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ จอมนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก คุณหญิงวาดกล่าวกับลูกชายของท่านอย่างเป็นงานเป็นการ อย่านิ่งนอนใจเลยพล แกมีเพื่อนนายตำรวจหลายคน ล้วนแต่เป็นอัศวินใหญ่ในกรมตำรวจ รีบไปหาเขาเถอะลูก ขอร้องให้เขาช่วยสืบหาตัวดิเรก ดีไม่ดีคนร้ายมันเอาไปฆ่าไปแกงจะทำยังไง นิกรทะลุกลางปล้องขึ้น หรือมันไปนอนอยู่ที่บ้านเจ๊หนอม คุณหญิงวาดหันมาทำตาเขียวกับหลานชายแก่นแก้วของท่าน พ่อดิเรกเขาไม่ใช่คนซุกซนเหมือนอย่างแกหรอกยะ นั่นน่ะสิครับ นิกรเห็นพ้องด้วยแล้วหันมายักคิ้วให้พ่อตาของเขา คุณพ่อมีความเห็นยังไงบ้างครับในเรื่องนี้ เจ้าคุณปัจจนึกทำตาปริบ
พ่อ มีความเห็นเหมือนอย่างคุณหญิงวาดนั่นแหละ แกกับเจ้าพลควรจะรีบไปหาพวกนายตำรวจเพื่อนๆของแก ผู้กำกับวีระหรือรองผู้การสนั่นก็ได้ เขาคงจะไม่นิ่งนอนใจ เพราะดิเรกมันก็เป็นเพื่อนกับเขาเหมือนกัน
เจ้าคุณประสิทธิ์กล่าวขึ้นกับทุกๆคนว่า
รออีกสักวันหนึ่งดีกว่า ถ้าพรุ่งนี้ดิเรกมันไม่กลับมาบ้าน ค่อยให้ตำรวจเขาช่วยเหลือไม่ดีหรือเจ้าคุณ ผมรู้สึกว่า ถ้าเรื่องถึงตำรวจ หนังสือพิมพ์ก็จะลงข่าวอย่างครึกโครม
ที่ประชุมมีการถกเถียงกันอีกสักครู่ ทุกคนก็ลงมติเห็นสอดคล้องต้องกันว่า ควรรอเวลาอีกหนึ่งวัน ถ้านายแพทย์หนุ่มไม่กลับมาบ้าน ก็หมายความว่า เขาได้รับภัยอันตรายหรือถูกคนร้ายจับเอาไป เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ